สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
ในช่องน้องน้อยสาวลาวค่ะวันนี้พามากินต้มอึ่งค่ะต้มอึ่งไข่
มาจ้ะ
ไข่ตัวหนึ่งที่เดือนบ่ไข่แล้วก็ตำบักหุ่งค่ะผักเข้ามื้อนี้ก็มีผักบุ้งค่ะผักชะอม แล้วก็โหระพาค่ะแล้วก็ผักกาดกาดหยังกาดแก้วกาดกรอบบ่จักกะจักหยังเกิดหยังดอก กินทุกอย่าง มามาจ้ามาลงมือกินกันเลยจ้าแซ่บๆเอาให้เออไม่ของบ่กิน
นี่เด็
อ๋อเอาเลยกินแล้วกินตำบักหุ่งจักหน่อยนี่
กินเถอะ แซ่บสดป่ะ
กินเลยมันแซ่บ
อืม ต้มซั่วต้มซั่วแบบลาวเลยใส่บักพริก
นี่เขาไว้
เพราะว่าลาวเฮ็ด
เอา
ต้องการไปเอาจานหลังบ้านให้แม่หน่อยลูกจ้ะสามใบเด้ออืมจานแล้วก็ไก่ชูด้วยอึ่งขาบแต่แขวสิรุดบ่เนาะเดี๋ยวตำบักหุ่ง
แซ่บบ่ได้
ปลาแดกตำบักหุ่ง
นี่อึ่งไข่
อึ่งไข่เอ้ยย่าเออมา
เอ้ยไม่
เอาเลย
มาลองสิม
อืมสม
ไข่มันไว้ไหมลองซิมมา
จะเป็นตาแซ่บบ่เด้
แซ่บ
มันใส่ผักแพรวไง
มันกินเลย
ใส่ต้มซั่วใส่ผักแพรวนำผักท่านนี่คือหยังผักขี้ม้าบ่
อืมผักเหี่ยวด้วย
ผักแพรว
ผักแพรว
เอาแม่
ขอบคุณครับ
กินไหม
ใส่กระดูกอืมไข่
อะไรแม่
ไข่อึ่งลูกก็ดูไม่กินก็น้องข้างในป่ะน้องข้างในเหรอลูกชายขอมากินต้มอึ่งอืมสุดยอดแซ่บปะลองเลยใส่มือเลย
สดต้มอึ่งนี่นะเอิ้นไหม
คนบ่กิน
มีคนมากินสิติ
อืม
สิได้ฮู้ไงว่ามันเป็นแนวใด
แซ่บ
ตำบักหุ่งก็แซ่บตำบักหุ่ง
อุ๊ย ไข่เหรอ
อืม
มันจะออกมา ไปข้างในแล้วเออ
อืม เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวมีหมูมานั่งกินน้ำ
อืม
อืม แซ่บ
ไข่เต็มท้องเลย
อืม
ไข่เต็มท้อง
อืม ใส่มือเลยจ้าเรา กินตบเอออยู่สองคน คนหนึ่งเขาบอกกิน
มากินแต่เกลือ
บ่จากของแซ่บมา
อ่ะมันเลือกเขา เริ่มเผ็ดเริ่มยัง
เดี๋ยวบ่มีใคร บ่ค่อยมีใคร อืม ไปรำกินข้าว แซ่บไปเนาะ ลูกสาวเฮ็ด คือไปเราเองเราเบิ่ง
บ่ควรกัน ดอกตัว สอนแล้วจังสิบ่ตัวจ้ะ
หมดเลยมึงกินได้หมดเลยบ่ให้ตัว
เอาแต่นี่ออก ผู้อื่นเขากินบ่รู้นะบ่ค่อยกินเลยค่อยกินไป
ไข่พี่น้อง
ใช่พี่น้องนี่ตัวเดียวบ่ทันเบิดเดียว เขาจะมาต้มบ่แซ่บบ่ว่ะ
เขินกล่อง
อายเกาะ มือใหม่ เดี๋ยวว่าแต่คนกินน้ำแต่คนกินอยู่นี่ก็อายกัน ข้าวหมูก็กรอบกรอบ มันอยากจะหยาบไปได้ต้มบ้านหรือเปล่า
อย่าทำทั้งปีเคยเห็น
เวลาเขาก็มีต้มตัวอื่นบ่
ฮะ
เวลา อืมจะ นี่ยำหรือว่ากระดูก
กลัวมันกินบ่หัว
หืม
กลัวมัน
เออกินไปเลย เสียงดังเลยละค่ะ อยู่ห้อง เอออย่างห้องแถวหรือห้องห้องแถว เหมือนเป็นบ้าน ของเช่า กินคือบ่อยากนี่เจือน
สี่ก็ กินให้มันแซ่บ
อืม
นึ่งไข่พี่น้อง อืมใช่
นี่ว่าที่มันแข็งนะเองต้ม ต้มบ่โดนหรือเปล่า
เป็นอย่างนี้แหละ
นั่นน่ะ มือใหม่หัดทำคลิปตั้งกล้องยังบ่เที่ยง <laughs> ว่าจะเสียแค่ไหนไปได้ มาแล้วบ่แล้ว เริ่มเคลียร์แล้วนะ อะไรลูก ไม่ต้องมาไม่ถ่ายคลิปอยู่ ดูกับพ่อพ่อปวด ขาดแม่บ่แหละ ขาดเวลาเกินแล้ว อิ่มแล้วไป สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้ละค่ะอันอันใดกินบ่กินบ่จั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ สิบ่ได้พลาดคลิปนั้นคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ